สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พามาดูไก่นะคะ ไก่ที่อยู่ในฟาร์ม อายุประมาณ 5-6 เดือนนะคะ สวยไหมคะ สวยมาก เพราะว่า เขาร่างกายแข็งแรงนะคะ เขาไม่เป็นหวัดเลย เพราะว่าเราจะตอนเช้ามาอย่างเงี้ย ก็จะปล่อยออกมานะคะ ให้เขาหากินตามธรรมชาติ เราก็จะให้อาหารแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ ส่วนตอนกลางวันเขาก็หากินตามธรรมชาติเลยนะคะ กินพวกหญ้าสดนะคะ กินพวก ใบไม้ต่างๆนะคะที่ อยู่ตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็เราไม่ได้เน้นหัวอาหาร มากเกินไปนะคะ อย่างเช่นอาหารหมูอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะให้เป็นโปรตีนที่ไม่สูงมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราให้โปรตีนที่สูงมากเกินไป ก็จะทำให้ไก่นะคะเป็นโรคขาอ่อน ไก่ก็จะไม่แข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาแข็งแรงปล่อยตามธรรมชาติเลย แล้วก็ให้ใส่วิตามินให้เขากินด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดเรามีหอม เราหั่นหอมให้เขากินด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าจะป้องกันไม่ให้เขาเป็นโรคหวัดนะคะ อันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ ใส่น้ำบอระเพ็ดด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่า จะช่วยป้องกันโรคหวัดให้กับเขานะคะ เขาก็จะได้มีภูมิคุ้มกันโรค มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะทุกคน